สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิธีการสร้าง QR Code อย่างง่ายนะครับ พอดีไปเจอมาจากเพจของ Thailand Microsoft นะครับ ก็คือวิธีการสร้าง QR Code โดยใช้ Bing นะครับเผื่อคุณครูจะนำไปใช้ในการส่งแบบสอบถาม ส่งแบบประเมินให้กับเด็กในช่วงการเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คุณครูก็ต้องมาเข้าที่เว็บไซต์ bing.com ก่อนนะครับ bing.com นะครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า QR code แล้วก็ generator ตรงนี้นะครับ กดเลือกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ Bing มันจะค้นหาหน้านี้มาให้นะครับ สมมุติว่าผมจะสร้าง QR code ของเว็บครูไอทีนะครับ ผมก็ copy ลิงก์นี้มานะครับ แล้วกลับมาที่ Bing แล้วมาคลิกขวาเพจลิงก์ลงไปอย่างนี้นะครับ Enter นะครับ ก็จะได้เป็น QR code มาแบบนี้นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณครูทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ